สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารสื่อสารที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ขอนำเสนอโครงการพัฒนาอาชีพเสริม และผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มรายได้ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ด้วยการส่งเสริมอาชีพทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้จริงและยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการต้นแบบที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ โครงการเลี้ยงและขยายพันธุ์ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่ ในปีพ.ศ. 2567 นายอ่วมโพชัยโถ บิดาของจ่าสิบเอกอดุลศักดิ์โพชัยโถ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยิน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในโครงการ ประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบก ที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว ภายใต้มาตรา 35 วงเล็บ 7 จากบริษัท TOT Outsourcing Service จำกัด จำนวน 119,720 บาท ได้เริ่มต้นโครงการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่ โดยดำเนินการจัดสร้างโรงเรือน และจัดซื้อไข่ตั๊กแตนสำหรับเริ่มต้นการเพาะเลี้ยง ณ หอมผือน้อยโมเดล ตำบลโพสี อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของกำลังพล โดยในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงธันวาคม 2567 ได้ผลผลิตตั๊กแตนประมาณ 150 กิโลกรัม สร้างรายได้มากกว่า 50,000 บาท และในปีถัดมา โครงการได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมอีก 124,50 บาท จากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน โดยมีแผนต่อยอดขยายพื้นที่เพาะเลี้ยง และพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กองพันทหารสื่อสารที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 จึงได้แบ่งมอบพื้นที่ภายใน ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรของหน่วย ให้กับจ่าสิบเอกอดุลศักดิ์โพชัยโถสำหรับใช้เป็นพื้นที่ต้นแบบในโครงการเลี้ยงและขยายพันธุ์ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่ และพัฒนาจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรสำหรับกำลังพลและครอบครัว เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ต่อไป ในระยะเริ่มต้นของการดำเนินงาน มีการจัดสร้างโรงเรือนเพาะเลี้ยงจำนวน 2 โรงเรือน ใช้งบประมาณรวม 12,000 บาท และปลูกหญ้าเนเปียภายในพื้นที่โครงการ เพื่อใช้เป็นอาหารสำหรับตั๊กแตน โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์หญ้าจากกำลังพลภายในหน่วย ในแต่ละวงรอบการเลี้ยง ใช้ไข่ตั๊กแตนจำนวน 1 กิโลกรัม ต่อ 2 โรงเรือน มีต้นทุน 3,000 บาท ใช้ระยะเวลาเพาะเลี้ยงประมาณ 40 วัน ได้ผลผลิตเฉลี่ย 20 กิโลกรัม จัดจำหน่ายในรูปแบบตั๊กแตนสด ในราคากิโลกรัมละ 350 บาท รวมเป็นเงิน 7,000 บาท แบ่งเป็นกำไร 4,000 บาท ต่อ 1 วงรอบการเลี้ยง สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารสื่อสารที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ได้ดำเนินการสนับสนุน และขยายช่องทางการตลาด โดยสนับสนุนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตั๊กแตนทอด ให้เป็นผลิตภัณฑ์แม่บ้านของหน่วย ทำการเปิดรับยอดสั่งสินค้าตั๊กแตนทอด โดยให้แม่บ้านของหน่วยที่ต้องการมีรายได้เสริมนำไปแปรรูปเป็นตั๊กแตนทอด และบรรจุถุงจำหน่ายในราคาถุงละ 50 บาท ซึ่งตั๊กแตนสด 1 กิโลกรัม สามารถผลิตเป็นตั๊กแตนทอดได้ 12 ถุง เป็นเงิน 600 บาทต่อกิโลกรัม ทำให้มีรายได้เป็นกำไรจากการแปรรูป 250 บาทต่อกิโลกรัม โครงการมีแผนในการขยายโรงเรือนเพาะเลี้ยงเพิ่มเติมอีก 2 โรงเรือน อีกทั้งยังสนับสนุนให้กำลังพลและครอบครัวที่ได้เรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้นำไปต่อยอดสร้างโรงเรือนเพาะเลี้ยงบริเวณบ้านพักของตนเอง พร้อมทั้งจะพัฒนาแปลงเกษตรโดยรอบ เพื่อปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงโคกระบือ โดยใช้มูลตั๊กแตนและมูลโคกระบือเป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการเพาะปลูก นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม ผ่านระบบออนไลน์ โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ผลิตภัณฑ์แม่บ้าน กองพันทหารสื่อสารที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่มีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จ่าสิบเอกอดุลศักดิ์โพชัยโถ ปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นวิทยากรประจำศูนย์การเรียนรู้อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด และเคยได้รับรางวัลชนะเลิศ หน่วยงานเครือข่ายภาคเอกชนดีเด่น ระดับจังหวัด ถือเป็นตัวอย่างของกำลังพล ผู้มีความมุ่งมั่น และประสบความสำเร็จในการนำนโยบายเกษตรทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม